สวัสดีครับมาพบกันอีกเช่นเคยนะฮะการรีวิวสินค้าจากเว็บ ok2home.com เว็บช้อปปิ้งออนไลน์ของเรานะครับทุกคนนะฮะผมบอกเลยว่าวันนี้ผมมีอีกตัวหนึ่งที่เจ๋งสุดๆเลยเรียกร้องกันเข้ามาเยอะมากบอกว่าหาคีย์บอร์ดที่แบบว่าเป็น TKL เนี่ยผมเคยรีวิวแบบ 80 ไปเยอะมากนะครับรอบนี้ผมมาแบบสุดๆเลย ถามมาเยอะมากคือแบบ 60% TKL 60% วันนี้ผมจัดให้แล้วเจ้าตัวนี้คือตัวไหนยี่ห้ออะไรจากค่ายเขียวสุดหล่อตัวนี้นะครับเจ้าตัวนี้คือ EGA รหัสของเขาคือ Type K4 นะครับผมจะรีวิวเจ้าตัวนี้ให้ดูวันนี้นำมาให้ดูถึง2สีนะครับแล้วก็ในท้องตลาดตัวนี้เนี่ยมี2สวิตช์ที่สามารถเลือกได้คือ Blue Switch กับ Red Switch แต่วันนี้ผมนำ Blue Switch มาให้ดูเพราะว่ามันเป็นตัวสุดฮอตแล้วกันเนาะเพราะว่าส่วนใหญ่ก็ชอบ Blue Switch กันผมนำมาให้ดูแบบจะกันไปเลยว่าเจ้าตัวนี้มันเจ๋งจริงหรือเปล่าตัวนี้นะครับจุดเด่นของเขาผมจะอธิบายให้ฟังเรามาดูตัวกล่องกันนะฮะเริ่มจากตัวกล่องแพ็กเกจเนี่ยแน่นอนว่าแพ็กเกจก็ทำมาดีแน่นอนนะครับของ EGA ถือว่าช่วงนี้ฮอตเป็นพิเศษในส่วนฝั่งซ้ายตัวนี้นะครับจะมีรายละเอียดนะครับตัวนี้ EGA ไฟมีไฟจะมีไฟสเปกตรัมให้สำหรับตัวคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับตัว K4 แล้วก็ตัวคีย์บอร์ดตัวนี้เป็นแบบ 60% ซึ่งเป็นจุดที่พิเศษของเขาจริงๆนะครับเพราะว่าใครที่ชอบคีย์บอร์ดที่กระทัดรัดที่สามารถแบบว่าพกพาไปไหนได้สะดวกด้วยเนี่ยตัวนี้ตอบโจทย์เลยที่สำคัญตัวนี้ขาดไม่ได้เลยฝั่งซ้ายตัวนี้นะครับทำไมมันถึงสามารถพกไปไหนมาไหนง่ายเพราะว่าตัวนี้เนี่ยนะฮะดูฝั่งซ้ายเขาบอกว่าตัวนี้มีระบบบลูทูธที่สามารถเชื่อมต่อได้ถึง4ตัวด้วยกันนะครับในการ connect นะฮะซึ่งถือว่าโอ้โหใครจะพกไปใช้งานเกี่ยวกับการใช้งานบลูทูธเนี่ยแบบว่าคนที่ชอบใช้งานโดยที่ไปนั่งพิมพ์งานโดยที่พกไปแล้วก็ แบบง่ายๆตัวนี้ตอบโจทย์เลยนะฮะแล้วก็ในส่วนของการใช้งานตัวนี้นะครับในการใช้แบตเตอรี่ตัวนี้มีแบตเตอรี่ในตัวนะฮะชาร์จโดยการสายรูปแบบ USB Type C นะฮะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะครับด้านหลังตัวนี้นะครับเขาจะบอกรายละเอียดนะครับชัดเจนว่าตัวนี้เป็นแบบไหนนะฮะฝั่งซ้ายกันก่อนนะครับ Anti Ghosting ตัวนี้นะครับจะสามารถใช้งานได้ 100% เลยในส่วนของ Anti Ghosting ตัวนี้กดลงไปพร้อมกันได้ทุกปุ่มนะครับแบตเตอรี่ตัวนี้แน่นอนว่าสำคัญมากเพราะว่าถ้าไม่มีแบตเตอรี่ไม่ระบุมันก็คงใช้งานลำบากใช่ไหมตัวนี้ความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ 1,550 มิลลิแอมป์นะครับเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมนะฮะถือว่าใช้งานได้ในระดับที่แบบว่ายาวๆแน่นอนไม่ต้องกลัวว่าแบบว่าเอ้ยใช้แป๊บเดียวเนี่ยโอ้โหไม่กี่ชั่วโมงหมดแล้ว2ชั่วโมง3ชั่วโมงแล้วไม่มีปัญหานะครับในการใช้งานตัวนี้ได้นานแน่นอนนะครับในส่วนของฝั่งขวาตัวนี้ก็จะมีรายละเอียดส่วนอื่นบอกนะครับ polling rate ในการส่งสัญญาณตัวนี้นะครับต่ำสุดอยู่ที่ 125 เฮิร์ตซ์นะครับ polling rate นะครับแล้วก็ในส่วนของการคลิกตัวนี้อยู่ที่ 50 ล้านครั้งหรือมากกว่าซึ่งมันเยอะสุดๆไปเลยกระทัดรัดแล้วโอ้โหถือว่าครบครันสุดๆนะฮะที่สำคัญตัวนี้มีภาษาไทยรองรับนะครับคือสบายๆในการใช้งานบวกกับตัวนี้ส่วนสุดท้ายคือมีส่วนของซอฟต์แวร์ในการเข้าไปปรับได้ด้วยนะฮะฟูไหมตัวเล็กแค่นี้ทำไมมันฟูอะไรขนาดนี้นะครับทุกคนก็รอมานานผมก็จัดให้แบบเต็มๆฉะนั้นเราไปชมด้านในดีกว่าว่าจะเป็นยังไงวันนี้นำมาให้ดู2สีด้วยกันคือสีขาวและสีดำไปชมเลยครับ เรามาอยู่ในส่วนของด้านในกันแล้วสำหรับเจ้า EGA Type K4 ตัวนี้นะครับเรามาดูกันว่ามีอะไรเจ๋งนะฮะแน่นอนว่าดูที่โต๊ะเนี่ยนะครับมี 2 สีที่ผมนำมาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับคือสีขาวและสีดำและที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมครับ accessory ผมชอบมากเลยคือตัวนี้ทำมาค่อนข้างกระทัดรัดแล้วก็ไม่ได้ใส่อะไรมาเทอะทะตัวกล่องด้วยนะครับใส่มาอุปกรณ์ที่ควรจะใช้อะไรประมาณนี้นะฮะอย่างตัวนี้นะครับมีกันฝุ่นให้ด้วยถือว่าเป็นพลาสติกกันฝุ่นนะฮะเขามีมาในกล่องดีเลยนะเพราะว่าบางคนเนี่ยอยากจะรักษานะครับในส่วนของปุ่มให้กลัวมันแบบว่าฝุ่นเกาะอะไรอย่างนี้เราแบบนักกีฬาอีสปอร์ตอะไรอย่างนี้นะครับเราก็ต้องเก็บนะครับเราสามารถแกะได้เลยนะครับมีให้ทุกกล่องนะครับไม่ต้องห่วงเลยสำหรับตรงนี้นะฮะแล้วก็ในส่วนของสิ่งที่เขามีมาให้ก็จะมีสาย Type C นะครับแล้วก็คู่มือการใช้งานตัวนี้นะครับในการใช้งานแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรในการเลือก device ในการควบคุมส่วนของบลูทูธตัวนี้ก็มีบอกนะครับว่าต้องกดปุ่มไหนฉะนั้นคู่มือตัวนี้อย่าลืมอ่านนะหรือไม่ก็ดูคลิปนี้ให้จบจะได้รู้วิธีการเชื่อมต่อนะครับตัวนี้ คือตัวที่เอาจะสามารถดึง keycap ออกมาได้นะครับเวลาที่เราจะ test หรือว่าอยากจะเปลี่ยนปุ่มอยากจะตกแต่งอะไรก็ตามสมมุติได้ keycap เท่ๆมาอาจจะไปซื้อมาก็สามารถตกแต่งโดยการเปลี่ยนโดยใช้ตัวนี้ได้โอเคเรามาดูตัวคีย์บอร์ดกันดีกว่านะครับว่ารายละเอียดตัวคีย์บอร์ดของเราเนี่ยมันเจ๋งยังไงนะฮะเรามาดูตัวคีย์บอร์ดกันนะฮะทุกคนเห็นตัวคีย์บอร์ดไหมครับตัวคีย์บอร์ดผมบอกเลยว่ามันค่อนข้างที่จะเจ๋งเพราะอะไรด้วยความที่มีเอกลักษณ์ของเขา 60% มันดูกระทัดรัดมันดูน่ารักนะแล้วบางคนเนี่ยนะครับอยากจะใช้งานผมรู้เลยนะครับน้องๆที่เล่นเกมแนว FPS หรือต้องการเหวี่ยงเมาส์ไกลๆเนี่ยกลัวมันจะมาชนคีย์บอร์ดโอ้โหตัวนี้เนี่ย90 องศาแบบที่น้องๆต้องการนั่นแหละสบายๆอ่ะบางคนมีแบบเอาไว้ดู stream เช็ค stream อีกอันนึงวางได้ในโต๊ะเดียวเลยนะครับมันอันน้อยมันเล็กมากเลยมันแบบมันใช้พื้นที่น้อยมากๆสำหรับตัวนี้นะฮะดีไซน์การออกแบบนะครับตัวนี้เนี่ยน้ำหนักค่อนข้างจะมีน้ำหนักอยู่นิดนึงนะครับไม่เบานะฮะสำหรับตัวนี้ถือว่าหนักอยู่นะครับแล้วก็ในส่วนของด้านหลังตัวนี้จะไม่มีอะไรที่สามารถใช้งานลำบากเลยเพราะว่าตัวนี้มีปุ่มเปิดปิดให้แค่นี้นะครับปุ่มเปิดปิดอยู่ด้านหลังฉะนั้นใครจะใช้งานอย่าลืมมากดเปิดกดปิดตรงนี้ด้วยไม่งั้นไม่สามารถใช้งานได้เลยจะบอกโอ้โหทำไมคีย์บอร์ดใช้งานไม่ได้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวสกรีนนะครับที่ทุกคนเห็นตัวนี้ตัวหนังสือเนี่ยนะครับภาษาไทยเป็นตัวหนังสือสกรีนทั้ง2ตัวนะครับตัวสีขาวเนี่ยจะสกรีนออกมาเทาๆหน่อยนะครับออกไปค่อนข้างดำเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ตัวสีดำเนี่ยจะเป็นสีขาวเลยนะครับสำหรับตัวหนังสือตัวนี้มองเห็นค่อนข้างชัดเพราะว่าสกรีนมาได้ค่อนข้างชัดพอสมควรนะฮะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของ สวิตช์กันว่ามันเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมจะให้ดูในส่วนของสวิตช์นะครับเพราะว่าตัวสวิตช์เนี่ยมันค่อนข้างที่สำคัญเนาะเพราะว่ารูปแบบเสียงจะเป็นยังไงทุกคนก็จะตัดสินใจได้ด้วยสำหรับการดึง keycap เนี่ยนะครับที่เขามีมาให้เนี่ยนะครับมันได้ใช้จริงนะฮะเพราะว่าอะไรครับตัวนี้มันเป็นคีย์บอร์ดตัวเล็กผมต้องบอกก่อนถ้าหลายๆคนเคยใช้ตัวใหญ่เนี่ยมันจะไม่มีปัญหาในการดึงเลยแต่ว่าตัวนี้ก็ค่อนข้างทำมากระทัดรัดแล้วมันกันไปหมดนะครับไม่สามารถเอามือดึงเข้าไปหยิบได้ซึ่งหยิบมันก็จะดูลำบากและด้านในมันอาจจะหักได้ฉะนั้นใช้ตัวนี้จะดีกว่าเพราะเขามีมาในกล่องนะครับตัวนี้ก็สามารถดึง keycap ออกมาแบบนี้นะครับดึงออกมาเลยนะฮะ ดึงแบบนี้ทุกคนก็จะเห็นกันได้ชัดๆนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาตัวสีขาวออกให้ดูด้วยอ่ะจะได้เห็นกันชัดๆนะครับ ซึ่งตัวสวิตช์เนี่ยนะครับแน่นอนว่าที่เขาเคลือกันกับ EGA นะครับ ตัวนี้เป็นสวิตช์ของ Otemu นะครับ อีกประเภทหนึ่งก็คือเป็นแบบ Red Switch ก็คือเบากว่า Blue นั่นแหละ อธิบายง่ายๆแบบนี้นะเสียงจะเบากว่าแต่ Blue เนี่ยมันจะแบบว่าโอ้โหสาดเข้ามาในหูแบบว่าสุดๆ มันจัดๆเลย ใครที่ชอบเกม FPS ด้วยนี่โอ้โหมันมากๆ ผมบอกเลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาฟังเสียงกันนะครับ ว่าเสียงเจ้าตัวนี้เนี่ยเสียงจะเป็นลักษณะประมาณไหนลองมาฟังกันดูครับ จากที่ได้ฟังกันเอาจริงๆนะฮะจากที่ผมได้ยินเนี่ยนะครับความหนานะครับเสียงไม่ต้องห่วงเลย Outemu เนี่ยนะครับเขาโอ้โหเขาค่อนข้างที่จะทำมาได้ค่อนข้างดีอยู่ในพื้นฐานที่ดีมาเสมอนะครับไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยเสียงได้ยินเนี่ยค่อนข้างที่จะสะใจเหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไรแตกต่างจากเดิมมากนักจากตัวก่อนๆของตัว EGA แต่ว่าเขาก็ลดขนาดแหละเอาง่ายๆตัวนี้นะครับลดขนาดมาเป็น 60% ผมบอกเลยว่าในการเชื่อมต่อเนี่ยมันทำได้ง่ายมากๆนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังในส่วนของบลูทูธสายทุกคนรู้อยู่แล้วเสียบแบบว่าใช้ C แล้วก็เอาไปเสียบคีย์บอร์ดเนี่ยมันก็ใช้งานได้อยู่แล้วเนาะเกมเมอร์บางคนก็เข้าใจอยู่แล้ว แต่บางคนอยากจะทำงานไงแบบว่าเฮ้ยบางคนมีแท็บเล็ตหรือสมาร์ทโฟนหรือ iPad อะไรอย่างงี้มันสามารถรองรับและใช้งานได้ทุกคนเพราะผมนำโทรศัพท์ขึ้นมาให้ดูเลย นี่คือ iPhone 6 เก่าๆเลยนะที่ผมใช้นะครับ เดี๋ยวผมจะเชื่อมให้ดูว่าสามารถใช้งานได้ไหม เชื่อมยังไงวิธีการทำงานนะครับสำหรับตัวนี้เราก็เปิดตัวคีย์บอร์ดขึ้นมาเช็คก่อนนะครับโอเค ตัวคีย์บอร์ดเปิดเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็ฟังก์ชันเนี่ยตัวฟังก์ชันจะมีปุ่มให้กดนะครับผมจะให้ดูด้านบนเนี่ยนะฮะเห็นไหมฟังก์ชันจะมี 2 ปุ่ม วิธีการกดกดที่ฟังก์ชัน2นะครับฟังก์ชัน 2 ฟังดีๆไม่ใช่ฟังก์ชัน1นะฮะกดฟังก์ชัน 2 แล้ว วิธีการเลือก device เนี่ยจะมีเลข 1 ถึงเลข 4 ทุกคนสามารถกดเลือกได้ บางคนอยากจะเอาไว้เลข 1 เลข 2 เลข 3 ก็แล้วแต่นะครับเลือก device ที่ทุกคนต้องการนะครับแล้วเวลาเลือกเนี่ยเวลาสมมุติว่าเราเชื่อมไปแล้ว 4 ตัวครบทั้ง 4 ตัวเวลาจะเลือกใช้เนี่ยกดทีเดียวไม่ต้องกดค้างนะครับกดฟังก์ชัน 2 แล้วก็ 1 2 3 หรือ 4 อะไรประมาณนี้นะครับแต่เวลาเชื่อมจริงๆต้องกดฟังก์ชัน 2 แล้วก็กดค้าง1ทีนะครับเนี่ยนะฮะกดค้างลงไปไฟจะกระพริบนะครับจนกว่าไฟจะกระพริบประมาณ 5 วินาทีเนี่ยนะครับไฟปุ่ม 2 กระพริบแล้วเรามากดบลูทูธในโทรศัพท์ครับ เรามาดูกันว่ามันจะเชื่อมได้ไหมขึ้นมาเลยเห็นไหมง่ายไหมกดเชื่อมแค่นี้นะครับแล้วทำยังไงต่อ Connect เรียบร้อยนะครับนี่คือสมาร์ทโฟนแบบเก่าๆก็สามารถใช้งานได้นะผมเข้ามาใน Notepad ให้ทุกคนได้ดูเลยนะครับว่ามันสามารถทำงานได้จริงหรือเปล่านะครับตั้งดูนะครับผมจะพิมพ์ให้ดูเลยเนี่ยนะฮะพิมพ์เป็นภาษาไทยนะครับสามารถพิมพ์ได้นะครับแล้วเราอยากจะเปลี่ยนภาษาเราจะทำยังไงนะครับปุ่มหนึ่งที่สามารถทำได้คือ Caps Lock ฮะกดไป1ทีนะครับเนี่ยเปลี่ยนเป็นอังกฤษแล้วหรือว่าจะเอาเป็นไทยหรือว่าจะเอาเป็นแล้วแต่เลยว่าภาษาที่เราเซตในโทรศัพท์เนี่ยมีภาษาอะไรบ้างเอาเป็นภาษาไทยก็ได้นะครับแล้วก็พิมพ์ลงไปเลยพี่แฟมหล่อจังเลยครับ เนี่ยจังเลยครับรีวิว บ่อยๆนะ รักมาก จากแบบว่าอย่าพิมพ์ FC แล้วก็เปลี่ยนภาษาหนึ่งทีแล้วก็เนี่ย FC นี่เป็นไง สบายไหมใช้กับสมาร์ทโฟนได้ทุกคนผมไม่อยากจะโม้นะครับ มันสามารถใช้งานได้จริง ๆ นะทำให้เห็นกันแบบชัดๆแล้ว แล้วถ้าเราอยากเปลี่ยน device ก็อย่างที่ผมบอกกดฟังก์ชัน แล้วก็กดเปลี่ยนได้เลยก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้แล้วนะครับ ไปใช้กับ device อื่นอาจจะเป็นโน้ตบุ๊กหรือว่าโน้ตบุ๊กเพื่อนเครื่องนั้นเอาโอเคเอาไปใช้ ก็สามารถทำได้นะครับ ฉะนั้นลองไปใช้งานกันดูนะครับ เดี๋ยวส่วนต่อไปเราไปชมไฟแล้วก็มัลติมีเดียกันต่อเลยครับ เรามาอยู่ในส่วนของการ test ไฟแล้วก็มัลติมีเดียแล้วนะครับสำหรับตัวนี้นะครับสำหรับการใช้งานสำหรับตัวนี้ผมบอกเลยว่าการใช้งานเนี่ยค่อนข้างที่จะละเอียดนะ เพราะมันเป็นคีย์บอร์ดแบบเล็กเนาะมันเป็น 60% นะครับ ฉะนั้นผมจะ test ให้ดูในส่วนของไฟกันก่อนมัลติมีเดียตัวนี้อธิบายง่ายๆนะครับ F1 ถึง F12 จะอยู่ในส่วนของเลข 1 ถึงในส่วนของตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันจะมีในส่วนของตัวหนังสือตรงนี้เนี่ยถ้าทุกคนสังเกตเห็นไหมครับในโซนล่างๆตรงนี้นะครับ เพราะว่าเขาจะไม่มีมาสกรีนทับมันไม่มีที่ให้ใส่แล้วเพราะมันเล็กนะครับนึกออกใช่ไหมเขาก็เลยต้องเอามาสกรีนใส่ในส่วนของผังตาที่เรามองลงไปพอดีอะไรประมาณนี้นะครับวิธีการกดก็ง่ายๆนะครับฟังก์ชัน 1 แล้วก็กดมาที่นี่นะครับ F1 ถึงตรงนี้นะครับถึงเครื่องหมายเท่ากับตรงนี้นะครับเลข 1 ถึงเครื่องหมายเท่ากับนี่คือส่วนของมัลติมีเดียในการใช้งานนะครับแล้วส่วนอื่นนะครับในการใช้งานทำยังไงนะครับ ส่วนของไฟเนี่ยฟังช้าๆผมย้ำว่าฟังช้าๆนะครับในการใช้งานตัวนี้จะมีฟังก์ชันทั้งหมด 2 ปุ่มด้วยกันคือฟังก์ชันปุ่มนี้แล้วก็ปุ่มนี้มี 2 ปุ่มด้วยกันนะครับในการกดปรับยังไงส่วนแรกกันก่อนนะครับในการกดปรับในการควบคุมเนี่ยนะฮะฟังก์ชัน1นะครับในการควบคุมตัวนี้จะควบคุมในส่วนของปุ่ม Home ซึ่งจะอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับตาเราจะมองเห็นจะอยู่ในโซนนี้นะครับก็คือปุ่มบอใบไม้นี่แหละเนี่ยนะครับคือการปรับในส่วนของสีในส่วนของการปรับสีพื้นฐานก่อนนะครับสีพื้นฐานตัวนี้ปรับได้ในส่วนของบอใบไม้และลอลิงนะครับนี่นะฮะเราจะควบคุมตัวนี้ได้เนี่ยเห็นไหมฮะกลับไปกลับมาได้ ซึ่งมันเจ๋งไหมมันเจ๋งมากนะครับในการปรับตรงนี้นะครับสามารถควบคุมสีตรงนี้ได้นะฮะเนี่ยควบคุมไปเลยควบคุมไปเลยนี่ปรับได้เต็มที่นะครับจะประมาณนี้นะครับแล้วก็สามารถควบคุมในส่วนของการปรับสีส่วนตรงนี้ได้ แล้วก็ไม่ต้องไปปรับส่วนอะไรอีกแล้ว แต่จะมีส่วนอื่นที่มาเกี่ยวคือส่วนของฟังก์ชันที่ 2 ฟังก์ชันที่ 2 ในการปรับตัวนี้นะครับคือการปรับในส่วนของเขาเรียกว่าปรับในส่วนของโหมดโหมดสเปกตรัมที่เขามีมาให้เนี่ยกดฟังก์ชัน 2 คือปุ่มนี้และกดไปที่เลข9ฮะ นี่คือการเปลี่ยนโหมดนะครับ ปรับไปเรื่อยๆเนี่ยโหมดอื่นก็จะมาโหมดอื่นก็จะวิ่งมาเรื่อยๆแบบนี้นะครับผมให้ดูในส่วนของคีย์บอร์ดตัวนี้ด้วยเนี่ยนะครับ ปรับปุ๊บโหมดอื่นก็จะมาเนี่ยนะครับวิ่งไปตามกันนี่นะฮะแสงจะประมาณนี้นะครับระยิบระยับกันเลยทีเดียวนะฮะเนี่ยนะครับจะประมาณนี้นะครับแล้วสามารถควบคุมในส่วนของแสงได้ไหมให้มันลดหรือมันเพิ่มได้ไหมทำได้ทำยังไงฮะ กดลบกับบวกตรงนี้กดฟังก์ชัน2นะครับไม่ใช่ฟังก์ชัน1นะฮะเนี่ยนะครับ กดลงไป4ลำดับหายไปหมดเลย1 2 3 4แล้วก็ขึ้นไปไฟจะกระพริบแบบนี้ว่ามันสุดแล้วไม่ต้องเพิ่มแล้วประมาณนี้นะครับแล้วถ้าเกิดเราลองมาดูเนี่ยนะครับผมก็ยังแบบหลงๆลืมๆเลยนะแบบมันสรุปมันจะยังไงมันจะให้กดอะไรยังไงนะครับก็ยังมีงงๆอยู่นะครับแต่ก็สามารถใช้งานได้ปกตินะครับเนี่ยนะฮะผมให้ดูมันคมมากเลยนะทุกคนสีมันคมมากๆนะครับทุกคนเห็นแล้วตัดสินใจได้อยู่แล้วว่าแสงมันเจ๋งขนาดไหนนี่คือส่วนของโหมดไฟทั้งหมดผมเทสให้ดูแล้วฉะนั้นตัดสินใจกันเอาว่าตัวนี้ตอบโจทย์ไหมแต่ผมบอกเลยว่าอัดแน่นเล็กๆแค่นี้แต่เจ๋งขนาดนี้ถ้าทุกคนสงสัยมันจะสามารถไปปรับในตัวโปรแกรมได้อีกถ้าอยากให้มันละเอียดกว่านี้อันนี้ผมย้ำไว้เลยนะครับบางคนอาจจะอยากเฮ้ยบางทีแบบ manual ในมือมันไม่ได้ว่ะมันต้องไปปรับแบบให้มันละเอียด manual กว่านี้ในตัวโปรแกรมฉะนั้นตัวนี้มีตัวโปรแกรมให้ไปปรับในตัวโปรแกรมเพิ่มอีกก็ได้นะครับลองตัดสินใจกันดูนะครับถือว่าครบสุดๆเลยสำหรับตัวนี้ผมว่ามันฟูมากๆเล็กๆแค่นี้แต่จัดเต็มขนาดนี้ตัดสินใจกันดูครับเป็นยังไงบ้างเลยครับทุกคนนะสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ EGA Type K4 นะฮะข้อมูลครบสุดๆครบครันใช่ไหมถ้าเกิดชอบก็สั่งซื้อกันซะเนี่ยนะครับพกไปไหนมาไหนได้สบายใช้บลูทูธก็ได้เต็มขนาดนี้จัดเต็มขนาดนี้ไฟก็แสงสวยนะครับถือว่าฟูสุดๆขนาดแค่นี้แต่ได้ฟูขนาดนี้ก็ลองพิจารณากันดูว่ามันถูกใจหรือเปล่า 60% ตัวนี้นะครับสั่งซื้อเข้ามาเยอะๆลิงก์ทุกอย่างอยู่ด้านล่างแล้วนะครับพร้อมการติดต่อทุกอย่าง Line หรือว่าจะเป็น Facebook ทุกอย่าง Official สั่งเข้ามาได้เลยนะครับสุดท้ายเหมือนเดิมนะครับอย่าลืมลิงก์สินค้าอยู่ตรงนี้ Subscribe ด้วยตรงนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ วู้